ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับ ได้มาเยี่ยมญาติทหารใหม่ครั้งแรกครับ
ดีค่ะ รู้สึกดีมากเลย อบอุ่นดีค่ะ ต้อนรับดี
แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องทหารใหม่อย่างไรบ้างครับ
ก็ เหมือนเขาจะมีวินัยขึ้นนะ มีวินัยขึ้น แล้วก็ได้ข่าวว่าน้ำหนักลงด้วยค่ะ
มี ทัศนคติต่อหน่วยฝึกอย่างไรบ้างครับ ในเรื่องการดูแลน้องทหารใหม่ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีนะคะ อยู่ในขั้นดีเนาะไม่ได้ฝึกหรอกแต่ว่าถามจากลูกชายแล้วก็ดูแลดีค่ะ ดูแลดีไม่ต้องห่วงอะไร
อยากให้หน่วยฝึกปรับแก้ไขส่วนไหนอย่างไรบ้างครับ มีไหมครับ
ปรับเรื่องอะไรอ่ะ ฝึกปรับเรื่องอะไร
ส่วนไหนแบบอยากให้ปรับแก้ครับแบบ
ก็น่าจะดีอยู่แล้วนะพูดถึงว่าน่าจะดีอยู่แล้ว
เป็นไปตามระบบเลยครับ
ตามระบบเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็หายคิดถึงเนาะ ไม่ได้เจอ2 สัปดาห์ก็ทำให้หายคิดถึงได้เยอะเลยค่ะ ก็อันดับที่หนึ่ง ก็น้ำหนักลดลงเนาะ แล้วก็ดู smart ขึ้นก็คือมีบุคลิกมากขึ้น ก็ รู้สึก ชื่นชมนะคะ ที่ว่าดูแลน้องเป็นอย่างดี แล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาส่งก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็มีคำแนะนำให้ตลอด แล้วก็ไลน์ก็ช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยหายคิดถึงได้เยอะ
ให้ความรู้สึกที่ดีเป็นกันเองอบอุ่นดีครับ ก็ รู้สึกดี เป็นไปในทางที่ดีขึ้นมีระเบียบวินัยดี ครับ